ที่เขามาจากนาพอยพี่น้ำมันยกกันที่ เนี่ยนะ
เอาดินไปทิ้ง เอาดินไปทิ้งข้างล่าง
จากแจ็คไปเอาล้ออยู่นี่
ไปเปิด
ท่านเนี่ยท่านอยู่บนท่านกับผู้บริหาร เอาก็
โทษรอพอดีเลย ครับผม
แล้วก็ไปหาส่วนหนึ่ง แจ้งบ้านไปเอามาที่นี่ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ไป
ตอนนี้คือความเสียหายนี่ก็เยอะแล้วก็มีจิตอาสาพี่น้องประชาชนชาวแม่การและก็เจ้าที่ แต่ไม่รู้ว่าเยียวยายังไงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะมันหมดเลยหมดตัวแล้วตอนเนี้ย <laughs> ครับ
หอนี่มีกี่ห้องกี่
17 หลังครับคนพัก30 คน ถ้าไม่ตายก็ต้องคงสู้กันใหม่นะครับ <laughs> แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ ผมก็ไม่ได้โทษการพัฒนานะการพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีมากเลยของภาครัฐแต่ เสียใจอย่างเดียวคือว่า ไม่ศึกษานิเวศธรรมชาติ หรือว่า แหล่งน้ำหรือมันคล้ายการสร้างทางอะไรแบบเนี้ย มันเป็นการบีบบังคับคือว่ามันเปลี่ยนทางธรรมชาติเลย มันเลยกลายเป็นแบบนี้แต่ผมก็ ไม่โทษนะแต่
การป้องกัน
ครับ ไม่รู้ว่า
การรับมือ
หลายหน่วยงานนะพี่เนาะบ้านป่าหวายอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ซ่อมไปประมาณสัก30 คันได้ แล้วก็วันนี้เหลืออีก สัก40ได้ ก็น่าจะจบแล้ววันนี้
เอา อย่างรวดเร็วกันนะคะนิสิตที่ประสบภัยเนี่ยจะไปอยู่ข้างนอกซึ่งเรามีนิสิตอยู่ข้างนอกเยอะมากคือเป็นหมื่นคนเลยแต่ว่าที่ประสบจริงๆเนี่ยตอนนี้เรากำลังรวบรวมอยู่แต่ชัดเจนมากเลยก็คือส่วนที่ไม่ได้อะไรมาเลยคือ เสื้อตัวเดียวกางเกงตัวเดียวมาเนี่ยนะคะสิ่งแรกที่เราทำคือช่วยหาอาหารแล้วก็จัดอะไรเบื้องหน้าอย่างรวดเร็วเรียบร้อยไปละตอนนี้เนี่ยเราให้ศูนย์เราเรียกว่าที่หอพักพักพิงอยู่ในมอค่ะเราเปิดหอพักมพ23มพ8ให้น้องๆเข้าไปอยู่แต่ก็ดีใจว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆเห็นใจกันนะคะก็พาไปอยู่ที่ไม่ท่วมนะคะบางส่วนก็อย่างที่เห็นเนี่ยเราคิดว่า1 อาทิตย์นะคะถ้าไม่มีอะไรที่ซ้ำเติมมาอีกนะคะ